ทำไมเธออ้วนจัง ดูฉันสิ ผอมก็ผอม ดูขาฉันสิ เรียวก็เรียว ตัวฉันน่ะผอมก็ผอม แขนฉันน่ะเรียวก็เรียว ผิวของฉันน่ะขาวก็ขาว เธออะดำขนาดเลย <laughs> ฉันก็ไม่ได้อ้วนนะ ขาฉันอ่ะก็เรียวกว่าเธอตั้งเยอะ แขนฉันอ่ะก็เรียวกว่าเธอตั้งเยอะ ผิวฉันอ่ะขาวกว่าเธอตั้งเยอะ หุ่นฉันอ่ะผอมกว่าเธอตั้งเยอะนะ ลืมกดติดตามช่องเพจบีบี้ ศรีภูเวียงนะคะ YouTube ก็เป็นบีบี้ ศรีภูเวียงค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ